สวัสดีครับรายการนี้นะครับผมเป็นตู้ออเดอร์นะครับผมออเดอร์หกหนึ่งห้านะครับผมผลิตจากไม้ particle นะครับผม ขนาดกว้าง สี่สิบห้า นะครับผมยาว หกสิบ นะครับสูง หกสิบ นะครับผม ตัวนี้ทำจากไม้ particle นะครับ พ่นสีอย่างดีนะครับเป็นงานละเอียดนะครับผมเป็นรุ่นออเดอร์ขายดีที่สุดนะครับผม มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับผม นะครับอุปกรณ์ก็จะมี มุมตู้นะครับผมมุมตู้จะมี แปดด้านนะครับผมมุมตู้มีแปดด้านนะครับผมมุมตู้ มุมตู้แปดด้านมุมจับนะครับผม มุมจับเราจะมีให้ทั้งสองด้านนะครับผม มุมจับนะครับผม มุมจับมีให้ทั้งสองด้านเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับผมสเปคคอนจะมี สองตัวนะครับผมสเปคคอนมีสองตัวนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับผม เป็นรุ่นออเดอร์หกหนึ่งห้านะครับผมอหกหนึ่งห้าทำจากไม้ particle นะครับ พ่นสีอย่างดีนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นฮิตรุ่นฮอตนะครับผม ออเดอร์หกหนึ่งห้า